นิทานชาดกเรื่อง แร้งบินเร็ว กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ เขาคิชกูฏมีฝูงแร้งอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก มีแร้งตัวหนึ่งชื่อว่าสุปัด เป็นลูกพญาแร้ง มันมีเรี่ยวแรงมหาศาล บินเก่งมาก มักจะไปไหนมาไหนกับฝูงแร้งอยู่เสมอ นกแร้งสุปัดเป็นแร้งที่มีความกตัญญู เลี้ยงดูพ่อแม่ มีหน้าที่หาอาหารมาให้พ่อกับแม่กินเป็นประจำทุกวัน คอยปรนนิบัติท่านทั้งสองเป็นอย่างดี แต่มีข้อเสียคือ ชอบบินออกไปหาอาหารไกลๆ จนเกินบริเวณ พ่อกับแม่ต้องบอกสอนอยู่เสมอว่า อย่าบินไกลนัก เช้าวันหนึ่ง ฝนตกหนักมาก จนไม่สามารถออกไปหาอาหารได้ พอฝนหยุดตก แร้งสุปัดจึงออกไปหาอาหารพร้อมฝูงแร้ง แต่ก็บินไปไกลมาก จนไม่เห็นฝูงของตัวเอง มันเริ่มบินสูงขึ้น สูงขึ้น ไปจนเกินกำลัง พอถึงช่องลมเวรัมพวาท ก็ทำให้มันปีกหัก คอหัก พัดหล่นลงมากระแทกพื้นอย่างแรง จนคอหักตาย นิทานชาดกเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ทำอะไรอย่าประมาท จะทำให้เกิดความพินาศได้ อย่าทำอะไรเกินกำลังของตนเอง พุทธศาสนาสุภาษิตประจำเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความประมาทเป็นหนทางแห่งความตาย ความรู้จักประมาณตนทำให้สำเร็จประโยชน์ทุกเมื่อ